นี่คือภาพตะเวนขึ้นอยู่บ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลได้ ตอนเช้าวันนี้ผู้ข้าเอาภาพ นาหว่านแล้วก็ตะเวนขึ้น อยู่บ้านโคกสะอาดตำบลนาตาล ตะเวนกำลังขึ้นได้ นี่แหละอยู่ทงให้ทงนาบ้านโคกสะอาดตำบลนาตาล นี่ก็คือนาหว่านนาหว่านละนี่ นาหว่านหากระตัดได้หากระตัดได้ สองมือละนี่ตัดได้สองมือละนาหว่านนาหว่าน อีกประมาณเจ็ดมือเพิ่งก็จะยาวไปโศกไปเลย นี่แหละนาหว่านอยู่บ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลนะนี่ ตอนเช้าวันผู้ข้าปานข้ามผสมพาเบิ่งนาหว่านเนาะตะเวนขึ้น อยู่บ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลคักในบรรยากาศตะเวนตะเวน ตะเวนการสิขึ้นพอดีได้ตะเวนก็ได้ ขึ้นอยู่วังโศกหนึ่งไว้งานตะเวนขึ้น <coughs> แล้วก็เรียกว่าเอาพื้นนาหว่านเนาะนาหว่านนี่ ถ้าเราบ่ตัดมันบ่คักได้ต้องตัดต้องตัด ต้องตัดคืนนี้แล้วมันสิคักบ่แล้ว ถ้าเราบ่ตัดนี่สิติหญ้าหญ้าสิหลายได้ แต่เวลาเราตัดแล้วนี่เสียงก็เข้าเป็นเดียวนี่ ก็เข้าสิขึ้นแบบนี้แหละ หญ้าเพิ่นก็สิบ่บ่บ่สู้เข้าได้ เข้านี่สิงามกว่าเพิ่นหลายไว้นี่ก็นาหม่องนึงเด้ หม่องนี้ก็หม่องนึงนะนาผู้ขานาหว่าน อยู่บ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลน่ะนี่นาหว่าน นาหว่านนาตัดล่ะนี่ ถ้าเราบ่ตัดนี่เข้าสิบ่ขึ้นนะ เข้าสิบ่ขึ้น เราตัดแล้วสิเป็นนี่ละเข้าก็สิปลบไปนี่แหละสิเห็นแต่เข้าแล้วง่ายๆหญ้าเพิ่นก็บ่สู้บ่สู้เข้าได้ถ้าเราตัดแล้ว ถ้าเราบ่ตัดบ่ได้ได้ หญ้ามันสิ บ่สู้หญ้าว่าง่ายมันสิเห็นแต่หญ้า อันนี้เวลาเราตัดแล้วนี่เข้ามันจะมันจะพุ่งขึ้นไวกว่ากว่าหญ้าหลายเท่านะ แล้วก็ภาพสวยงามตะเวนขึ้นเนาะอยู่บ้านโคกสะอาดตะวันนาตามือคักได้ ตะเวนกำลังขึ้นพอดีเลยได้ผู้แดงจึงครึ่งตะเวนก็ได้ เป็นภาพสวยงาม อยู่บริเวณทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านโคกสะอาดตำบลนาตาล ตะเวนกำลังขึ้นเนาะตอนเช้าตอนเช้า ผู้ข้าปา Thongkam เอามาให้เบิ่งตอนเช้าวันที่สิบสี่มื้อนี้ตะเวนกำลังขึ้นนะผม ภาพสวยงามเนาะตะเวนแดงตะเวนแดง โมเมนต์ในตะเวนร้อนที่หนองหานไปไหมตะเวนขึ้นอยู่บ้านโคกสะอาดตำบลนาตาล ผู้ข้าเอาภาพสวยงามแล้วก็ว่าเว้ามันจาเรื่อง ให้นานาหว่านพี่น้องเอ้ยนาหว่านนาหว่านบ้านเฮาเนาะมันไผเฮ็ดนาหว่านก็ ต้องตัดได้พี่น้องเอ้ยบ่ตัดมันบ่งามได้ นาหว่านต้องตัด โดยเฉพาะผู้ข้านี่เป็นตัวอย่างคือเป็นนาหว่านแล้วก็ตัดแล้วนี่ ตัดนี่นาหว่านต้องตัด ถ้าบ่ตัดเข้าบ่ขึ้นเข้าบ่งามได้ เข้าสิบ่คักง่ายนี่ละนาหว่าน บ้านโคกสะอาดละนี่ตำบลนาตาลคักได้บ่แล้วนี่ละนาหว่าน